ไม่รวยก็ซวยไปเลยนะครับ คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยจาก MicroStrategy ทำการเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ ถึงแม้ราคาจะร่วงมาตั้งแต่ก่อน high เดิมก็ตามมานะครับ เกิดอะไรขึ้นหรือช่วงนี้เนี่ย Bitcoin กำลังมาจริงๆ เขาเห็นอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในเกมชวนคุยเรื่องของตัว Bitcoin และก็นักลงทุนชื่อดังคนนี้ครับคุณไมเคิลเซเลอร์จากทาง MicroStrategy นั่นเองครับล่าสุดนะครับ Michael Saylor เนี่ยออกมาประกาศนะครับว่า MicroStrategy เนี่ยได้ทำการเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 12,333 Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เงินไปกว่า 347 ล้านเหรียญเลยฮะทำให้เขาเนี่ยนะครับมีราคาเฉลี่ยทั้งหมดในการซื้อ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 28,000 เหรียญนั่นเองครับเอาจริงอย่างตัวเลขเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ตัวเลขที่สูงแล้วก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ต่ำเลยนะครับเพราะ 28,000 ก็ประมาณนี้นั่นแหละฮะผมเชื่อว่านักลงทุนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะได้ราคาดีกว่าคุณไมเคิลเซเลอร์ก็ว่าได้นะครับแต่คงไม่มีใครที่ถือเยอะเท่าเขาแล้วล่ะเพราะตอนนี้ MicroStrategy เนี่ยเป็นคนที่ถือบิตคอยน์มากที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะครับอยู่ที่ 152,000 บิตคอยน์ครับและรวมทั้งหมดนะครับเป็นเงินกว่า 4.5 billion นะครับหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยราวๆ 150,000 ล้านบาทนั่นเองครับต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้ของคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับก็ถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับในฝั่งของผู้ถือหุ้นของ MicroStrategy เองก็ตามหรือว่านักลงทุนระดับโลกเองก็ตามนะครับมีคนบอกว่าคุณไมเคิลเนี่ยคุณเป็นคนบ้าฮะเพราะการเดิมพันหนักๆแบบนี้นี่นะครับอาจจะทำให้ตัวบริษัทที่เขาปั้นมาเนี่ยหลายสิบปีเนี่ยเจ๊งล้มละลายได้เลยนะครับคำถามคือว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเคยมีประเด็นนี้หรือเปล่าคือมีนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเคยล้มแรงๆในปี 2000 ที่เกิดวิกฤต .com อีกด้วย ตอนนั้นนี่ครับเขาสูญเสียเงินไปกว่า 13 ล้านเหรียญนะครับในช่วงนั้น อีกทั้งนะครับหุ้นของพวกเขาเนี่ยนะครับเคยร่วงรุนแรงนะฮะจากตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ 3,300 ดอลลาร์นะครับเหลือเพียงแค่ 4 ดอลลาร์เท่านั้นครับพูดง่ายๆคือตอนวิกฤต .com ปี 2000 เนี่ยคุณไมเคิลก็เจ๊งยับนะครับหุ้นเนี่ยร่วงแรงเกิน 99.9% นั่นแหละเงินก็หายขาดทุนก็มากมายหุ้นก็แทบไม่มีค่าเลยนะครับและด้วยความบ้าระห่ำของเขานะครับเขาเคยทำให้หุ้นเนี่ยร่วงแรงถึง 62% ภายในวันเดียวนะครับอันเนื่องมาจากว่าทำผิดกฎของ SEC อเมริกานั่นเองและถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงด้วยนะครับถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเดิมพันนะครับแล้วก็กล้าล้มด้วยนะจนพิธีกรดังๆในรายการ Mad Monday เนี่ยนะครับออกมาบอกว่านี่มันเป็นดั่งภัยพิบัติชัดๆถ้าได้นี่ก็รวยถ้าเจ๊งเนี่ยก็คือเละเทะเลยนะครับและซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่สุ่มเสี่ยงในการล้มละลายเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า มีการขาดทุนใน Bitcoin เนี่ยมากไปถึงแสนล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งเหตุผลว่าทำไมเขาถึงซื้อ Bitcoin เนี่ยอันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวเงินเฟ้อมากเม็ดเงินที่พิมพ์เข้ามาทองคำจะสู้กับ Bitcoin ไม่ได้ Bitcoin จะต้องเป็นตัวแทนทองคำในโลกอนาคตเพราะ Bitcoin เนี่ยมันเอาไปค้ำประกันไปตึงได้นะครับโอนถ่ายก็อย่างรวดเร็วไม่มีใครมาควบคุมดูแลครับแต่อย่างเช่นทองคำก็ต้องขนส่งถูกไหมรัฐบาลก็ตรวจสอบได้ ยึดร้อนได้หมดขนส่งก็ช้าอันนี้กันถือ Bitcoin ตั้งเดิมอันนี้ get อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำไมวันนี้เนี่ยถึงได้บ้าบินยังเข้าเพิ่มอีกทั้งที่ขาดทุนไปแสนล้านครับก็ต้องบอกว่านี่คือการมาของทาง BlackRock นะครับที่ทำการยื่น Bitcoin ETF ที่เป็น Spot ครับซึ่งหลายคนจะงงว่าอะไร BlackRock มันเข้ามาแล้วมันจะ Impact ต่อตลาดอย่างไรนะครับต้องบอก BlackRock เนี่ยนะฮะยื่นพวกตรงนี้เนี่ยโอกาสสำเร็จสูงมากประมาณ 90% เลยทีเดียวกล่าวคือเป็นคนที่มีอิทธิพลนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของกฎเกณฑ์ regulator เป็นอย่างดีเขียนตัวเสนอไปเนี่ยได้ตลอดนั่นเองนั้น Bitcoin อันนี้เนี่ยมีโอกาสที่สำเร็จสูงที่สุดแล้วนะครับจากการวิเคราะห์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ BlackRock มีโอกาสสำเร็จประมาณ 50-50 เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะและพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้พวกกองทุนอื่นๆนะครับเช่น Fidelity นะครับ ARK Invest เนี่ยนะฮะก็พยายามจะเขียนไอ้ตัวเข้าขอเนี่ยนะครับกฎเกณฑ์เนี่ยนะฮะโดยอ้างอิงจากทาง BlackRock ด้วยนะครับกล่าวคือถ้า BlackRock เขียนเนี่ยมันถูกอยู่แล้วล่ะมันทำได้ดีมันครอบคลุมมันปลอดภัยก็เลยเขียนเอาอย่างเขาบ้างเลยนะครับซึ่งเห็นภาพนะครับว่าถ้า BlackRock เนี่ยนะฮะสามารถที่จะปลดล็อกตัว Bitcoin ETF ได้จริงๆเนี่ยนะครับก็ทำให้จะมีคนหลายคนที่ต่อแถวเข้ามาปลดล็อกตรงนี้ด้วยจะมีกองทุน Bitcoin ที่เป็น spot เนี่ยเต็มไปหมดเลยคำถามคือให้มันต่างจากที่เป็นดั้งเดิมอย่างไรดั้งเดิมเนี่ยเป็น Bitcoin ETF ที่เป็นรูปแบบของ future นะครับกล่าวคือถ้าวันนี้เนี่ยมีคนมาซื้อ Bitcoin ETF ตัวนี้เขาจะไปซื้อสัญญา future ให้ซึ่งไม่ได้มี Bitcoin แท้จริงอยู่เบื้องหลังเลยนะครับแปลว่าต่อให้มันมีการขึ้นกันลงเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัว Bitcoin ในตลาดนะครับคือเงินใหญ่เขาก็ซื้อตัว Trust ตัวนี้มันง่ายกว่าถูกไหมฮะแต่ว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้ซื้อ Bitcoin ไม่เกิดความขาดแคลนนั่นเองแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมันเป็น Bitcoin ที่เป็น spot นะครับคือถ้าซื้อตัว ETF ตัวนี้เนี่ยจะต้องเอาเงินไปซื้อตัว spot เอามา back เข้าไว้ด้วยแปลว่าเงินทุนนะครับจากทางทั้งโลกเนี่ยตลาดทุนเนี่ยก็จะเข้าสู่ Bitcoin ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับซึ่งมีความกล่าวที่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยครับ Bitcoin ETF เนี่ยนะที่เป็นแบบ spot นะครับถูกปลดล็อกเมื่อไหร่อนุมัติเมื่อไหร่เนี่ยครับ Michael Saylor เนี่ยอาจจะกลายเป็นบุคคลหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลกใบนี้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่รวยก็ซวยไปเลยนะครับไม่เศรษฐีก็ยาจกครับคำถามคือเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าบริษัทแบบ BlackRock เนี่ยนะครับถือทรัพย์สินบริหารรวมๆกว่า9 trillion นะครับซึ่ง market cap ของ Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เท่านี้เลยนะฮะอีกทั้งยังมีกอง Fidelity อีกนะครับมี JP Morgan มี Morgan Stanley Goldman Sachs เนี่ยเข้ามาอีกเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่ามันเหลือเฟือครับกับเม็ดเงินที่เข้ามาในตลาดของ Bitcoin ครับและนี่คือปัจจัยแรกทำให้เม็ดเงินเข้าสู่ Bitcoin นะครับหากมีการปลดล็อก Bitcoin ETF จริงๆ คุณไมเคิลเซอร์คงจะเล็งเห็นตรงนี้นั่นแหละฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของกฎเกณฑ์ของทางกลตสหรัฐครับตัว SEC นะที่กำลังจะเกิดความนะครับว่าตัวคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นเนี่ยจะเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่าเป็น security หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นจริงๆเนี่ยมันถูกจัดรูปแบบใหม่หมดเลยฮะนั่นหมายความว่าตลาดคริปโตเนี่ยโดยเฉพาะตัว altcoin นี่นะครับยังถูกกดดันอย่างหนักจากทางผู้ควบคุมกฎนั่นเองอาจจะทำให้คนเนี่ยนะครับทำการเทขายเหรียญ altcoin พวกนี้ เข้าสู่เหรียญที่มีความกระจายอำนาจสูงอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าถึงแม้จะเป็น Binance ก็ดังโดนด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพลายๆว่าไม่ได้เป็นคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนี่นะครับแต่ด้วยความกระจายอำนาจความที่มันถูกคุกคามครอบงำจากทางรัฐบาลจากทาง regulator ได้นี่นะครับความที่อิสระเองมันก็ไม่เหมือนกับ Bitcoin นะแล้วก็อย่างยิ่งครับตัวทองคำครับคุณไมเคิล Saylor เนี่ยเขาบอกทองคำจะ fail ด้วยซ้ำจะเข้าสู่ Bitcoin แทนด้วยซ้ำนะครับก็เรียกว่ามองการไกลมากๆสำหรับคุณไมเคิล Saylor นะครับแต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างพูดยากนะครับแต่เห็นได้ว่าอย่าง CEO อย่าง BlackRock เนี่ยที่เคยเกลียด Bitcoin นัก Bitcoin หนาเป็น scam เป็นลูกโซ่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มตบเท้าเข้ามาในวงการเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่ามุมมองของคนหลายคนแม้กระทั่งเศรษฐีระดับโลกนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆนะรวมถึงนะครับมุมมองของ regulator นะผู้บังคับบัญชากฎเนี่ยนะครับก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่นี่หาพูดโดยสรุปนะครับก็คือ Bitcoin ช่วงนี้เนี่ยมีสัญญาณที่ดีจริงๆนะครับการยื่นขอเปิดตัว Bitcoin ETF ของทาง BlackRock เนี่ยนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎเกณฑ์อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ซึ่ง BlackRock เนี่ยนะครับเป็นโอ้โหขาประจำของทางตลาดทุนอยู่แล้วนะครับถือทรัพย์สินเยอะที่สุดในโลกใบนี้ แล้วโอกาสการสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยในการยื่นต่อกลตพวกนี้ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณนะครับที่เราก็จะตอบรับของตัวตลาดทุนมากยิ่งขึ้นกับ Bitcoin นะครับทำให้คุณเบสเนี่ยมั่นใจมากขึ้นด้วย และมากกว่านั้นครับการที่กลตเนี่ยนะครับ SEC เนี่ยทำการกดดันด้วยตลาดคริปโตในฝั่งของ altcoin เนี่ยครับก็ทำให้ Bitcoin ก็ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ครับก็เลยเป็น 2 แรงบวกที่เข้ามาในตลาดตอนนี้เลยถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงมาก แต่ว่ากฎเกณฑ์มันดีขึ้นมากเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรการันตีได้นะครับว่า BlackRock จะทำการยื่นแล้วจะผ่านจริงๆหรือเปล่านะครับก็ยังอยู่ในช่วงหัวเรื่องต่อนะคุณไมเคิล Saylor จะกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับโลกหรือเปล่าหรือว่าจะกลายเป็นยาจกล้มละลายเลยก็ได้ติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอลา1วินาทีนะฮะติดตามช่องให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะให้กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้นะครับผมก็ไปรวบรวม research ต่างๆนามาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนวงในครับครอบคลุมไปถึงทองคำคริปโตเคอเรนซีหุ้นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอีกด้วยนะถ้าสนใจเนี่ยติดตามไปนะถ้าคุณนักลงทุนเนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับมีข้อมูลมากกว่าก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะและแถมนั่งขับรถไปอาบน้ำไปก็ฟัง research ได้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับและสุดท้ายนะถือที่นั่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.